เจอกันอีกแล้วกับสาวถ้ำPG นะครับผม วันนี้มาทำให้ดูว่ามีทุนแค่ 50 บาท กูจะพาปั้นไปเลยทั้งหมดเกือบ 6,000 นะครับผม ด้วยทุนเพียง 50 นะครับ กับเกมสาวถ้ำนะครับผม ถ้าเป็นยังไงติดตามรับชมได้ในคลิปกันเลยครับผม สวัสดีกันด้วยนะครับ ชาวสล็อตทุกท่านนะครับผม เจอกับแอดบูมอีกแล้วนะครับ มา ทุน 50 หน่อๆนะครับผม เฮ้ย 47สิ มาอันดับแรกนะครับก็ปั่นไปเลยนะครับ auto 30 นะครับกับ 1 บาทนะครับผม ดูกันเลยนะครับ ต้นคลิปว่ามีทุนเกือบ50 บาท จะปั้นไปได้ 3,000 6,000 จริงหรือเปล่านะครับ อย่างที่เคยบอกไว้ต้นคลิปแอดบูมจะบอกเสมอนะครับว่าปั้นที่เว็บตรงเท่านั้น ถ้าไม่ใช่เว็บตรงแอดบูมไม่ปั่นนะครับมาไปดูกันต่อนะ ปั่นไปเลยครับรอ scatter ครับหมดแล้วนะครับ มาขอปั่นมือไปก่อนนะครับผม ปั๊บปั๊บเร่งความเร็วให้ดูสักนิดนะครับ มาจะได้ดูว่า scatter เข้าตอนไหนนะครับผม คูณ 2 กับอีก 8 รอบนะครับ มาครับ รับรองว่า scatter เข้ารอบแรกไม่ค่อยเท่าไหร่ครับ เป็นการต่ออายุเรานะครับผม ปึ๊บปึ๊บจะได้คูณอีกหรือเปล่าไม่ได้นะครับ 26 บาทนะครับ ขาดทุนมา 20 แล้ว หมดแล้วนะครับผม โอ้โห ยังไม่ทำอะไรก็หมดซะแล้วนะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับว่าถ้าท่านมีทุน 100 นะ มากับแอดบูมอีก 100 เป็น 200 ฟรีๆเลยครับ ให้เครดิตฟรีไปเลยนะครับ บอกว่ามาจากแอดบูมนะครับ ทักไปบอกแอดมินเขาว่ามาจากแอดบูมเฮ้ย mega มา 67 บาท ขออนุญาตเพิ่ม bet ครับ เพิ่ม bet เลยนะครับ ถ้าเกิน 50 นะครับ เพิ่ม bet 2 บาทเลยนะครับผม โอ้โห เกมสาวถ้ำมาแรงมาก คลิปนี้จะมาแจกเครดิตฟรีนะครับสำหรับคนที่ดูคลิปนี้เท่านั้นนะครับ 100 นะครับ บอกว่ามาจากผม ให้ไปเลย 100 มา เว็บนี้โคตรแตกดีนะครับ เว็บตรงเท่านั้นนะครับ ที่จะทำได้อย่างนี้นะครับ86ละ2 บาทนะครับ คูณ 2 เท่านะครับ เอ้ยเรียบร้อย น่าจะเปลี่ยนเป็น 5 บาทเนาะเสียดายวะ ไปครับ 8 รอบ 7 รอบ โอ้โห เงียบเฮ้ย เงียบเกิน โอ้โห เรามารวม 5 บาท 10 บาท ก็ยังได้อยู่ครับ 195 แล้ว โอเค มาแตะข้างหลังนะ ทุนเพียง 50 นะครับ ไปเลยครับ ใจเย็นๆครับ ปั่นสล็อตต้องใจเย็นนะ super mega 227 ครับผม 277 มาลูกสุดท้าย ขอหนักเลยดิ ขอหนักคูณ24 มา โอ้โห หมด รางวัลก้อนโต 45 รวมประมาณ 300 นั่นไง รวมประมาณ 300 ครับ ก็ยังดีครับ มาแค่ 50 มาครับ 4 บาท ซื้อ future ให้ดูรอบหนึ่ง ซื้อ future นะครับ ปรับ bet ขึ้น 5 บาท เอ้ย 4 บาท มาครับ ปั๊บ คูณ 4 8 รอบ มา นะครับ อย่างที่บอกว่าใครที่หาเกมอยู่ กับเว็บตรงที่มีโปรโมชั่น ยิ่งคู่กันนะครับ บอกเลยว่ายิ่งได้ เอาไปเลย100จากผมฟรีๆ mega 275 คุ้ม คุ้มมาก คุ้มมาก เพราะว่าผมมีแค่50นะตอนเริ่มมานะ โอ้โหไปครับไปครับ14เรามารวม278โอ้โห ซื้ออีกนะ เดี๋ยวซื้ออีกหรือเปล่า มา ซื้อให้ดูแล้วกัน400เอาคืน ปั้นทุนมา50พอขึ้นมาแล้วซื้อเลยครับ เฮ้ยทำไมเกลือแต่ว่า5รอบจะหมดแล้วนะครับผมสำหรับทุกท่านที่ซื้ออยู่อาจจะรวยมากกับผมก็ได้นะครับ ผมอาจจะแบบไม่ค่อยติดในช่วงนี้นะครับผมแต่ว่า รับรองว่าคลิปนี้ไม่มีขาดทุนนะครับ ใครที่ปั่นอยู่ในเวลานี้ปั่นเลยนะครับ 4 5 6 โมงเย็นถึงดึกปั่นเลยนะครับช่วงค่ำคนปั่นเยอะนะครับผมบอกไปเลย760ปั๊บ ยังไม่ถึง 5,000 6,000 เลยนะครับท่านผู้ชมไม่เป็นไรไปต่อ เดี๋ยวรอบนี้จะปั่นให้เข้า scatter นะครับเดี๋ยวรอสักครู่นะ มาอุ้ยตัวเดียว อุ้ย มาโอ้โหไม่มา970แล้วครับรางวัลอุ้ย 4,000 เรียบร้อยรางวัลก้อนโตเห็นทันไหมครับ แตกทีเดียว 4,387 นะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูนะครับผมปั้นมาให้ดูแล้วนะครับ 5,200 พอเลย คลิปอยู่ที่ใต้คอมเมนต์นะครับลิงก์โปรไฟล์100ฟรี100นะครับเว็บตรงคุณภาพชัวร์ป้าบแอดบูมการันตีครับผมสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนทุกท่านครับสวัสดีครับผม